เฉวงอ่าวน้อย
เราไปขึ้นหวันกัน เข้ามาในซอยจังเกิล
ถนนน่าจะลื่นนะครับ โอ้
เราปลอดภัยเพราะเราว่าเรามี Isuzu V-Cross
เออ
เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี Isuzu V-Cross
ระบบดีตัวเอง
นะครับระบบดีตัวเองแต่ไม่ใช่ นะครับ ไหนล่ะครับ ไหนล่ะครับมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ พี่น้องครับไหนบันไดมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ มันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ไม่ใช่แถวนี้แน่นอนครับไม่มีที่ไอ้จอดรถเลย
มันต้องมีสิครับ แล้วทำไมเขาทำไกลจังครับ หรือว่าเราโดนหลอกมาครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เออนี่ถ้าฝนตกน้ำท่วมอยู่ตรงนี้
เนี่ย เนี่ยเนี่ยนะ
ใช่ฝนตกน้ำท่วม
อืม
ต้องใช้โฟวินอย่างเดียว
เออ
ไม่โฟวินหมดสิทธิ์เลยนะ ดูดิไม่โฟวินเนี่ย
นั่นน่ะทางน้ำแล้วกัน
ใช่ไม่โฟวินเนี่ยหมดสิทธิ์ขึ้นไม่ได้
อืม
ต้องโฟวินอย่างเดียว
นั่นป้ายยังชี้อยู่เลย
เราก็ซนจังนะ
เออ เราเราเป็นคนสมุยนะ ถ้าเราไม่ขึ้นมามั่งเราก็ไม่รู้นะ
เออ
เรา
โอ้
อยากขึ้น <laughs> แต่ต้องใช้โฟร์วิวอย่างเดียว
ใช่ ถือว่าเป็นการทดลองขับนะครับ Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ นะครับโอ้ โอ้
นี่นี่นี่ขนาดตัวเก่านะครับนี่จะเป็นตัวใหม่นี่ฉิวเลยนะครับ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้
ตัวใหม่นี้เราอยู่ท้ายรถได้เลยครับไม่ต้องขับ <laughs> ไป
ตอนนี้
รถไปเอง
ไส้กับม้ามตอนนี้ไปกองรวมกันเลยครับ เพราะว่ามันเขย่าจน
เออ
จนรวมกันหมดแล้ว
นี่มัน
โอ้ โอ้ โอ้
คือตอนนี้เราอยู่ตามร่องเขานะครับ
เป็นเขาเฉวงน้อยนะครับ
โอ้โหตายตายตาย
เส้นทางค่อนข้าง ลำบากนะครับ แต่เราจะไปได้เพราะว่าเรามี Isuzu V-Cross เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี รถไปได้นะครับแต่คนตอนนี้ไส้กับม้ามรวมกันหมดแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้วครับ จุดชมวิว
ใกล้แล้วครับใกล้ ใกล้ใกล้หมดเลยนะครับ
โอ้โห แล้วทางนะครับ
รถยังไปได้ แต่ ตอนนี้นะครับ โอ้ทางโหดมาก โอ้ข้าวที่ผมกินมาเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้ ออกมาถึงคอแล้วครับจะออกปากแล้วครับ แต่ก็ เหนื่อย แต่ก็สนุกมาอีกแบบนะครับเพราะว่า ถือว่าเราก็มาสำรวจพื้นที่ ดูลูกค้ากลุ่มธุรกิจ
แต่ตอนนี้ เราจะกลับรถยังไงวะเนี่ย
นักท่องเที่ยววันนี้นะครับ แต่ก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่า
นั่นน่ะขึ้นยังไง
อย่างนี้ น้ำลายเหนียว
โอ้โหเนี่ยรถที่ขึ้นมาก็คือรถนักท่องเที่ยวจริงๆ
ใช่รถนักท่องเที่ยวเราจอดไหนจอดที่ได้เนาะ นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เราไปขึ้นหวันนะครับ เราไปขึ้นบันไดสวรรค์ โอ้โห ว่าว่าขับรถมาเหนื่อยเลยนะ
<laughs>
เดินเดินเดิน
มันเดินขึ้นเขาเหนื่อยกว่าเลย
เดินมาขึ้นขึ้นบันไดนี่อีก หมดแรงไปดิ สวัสดีครับ สองครับให้ไก่ถ่ายดิ ตอนนี้ แขกเยอะไหมครับ มีเรื่อยๆใช่ไหม
ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุด เช็คอินถ่ายรูปนะครับ
แล้วถ้าลูกค้าไม่มีโฟร์วินแล้วเขาขึ้นมาไงอ่ะ
มีรถรับส่งค่ะรับส่งค่ะส่งค่ะจะคิดค่ารถรับส่งค่ะ
อ๋อมีรถรับส่งใช่ไหม อ๋อคิดค่ารถรับส่งเท่าไหร่อ่ะ
แล้วถ้าเกิดข้างล่างซอยเนี่ยขึ้นไปไปกลับคนละร้อยค่ะ ถ้าเกิดตรงนี้ห้าสิบบาท
อ๋อ
เพราะมันต้องขึ้นเขาโควิดต้องใช้
อ่าอ่าใช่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 
อ่า
เหมือนฝนจะตกเลย
ผมก็ขึ้นมาตามถนน
อากาศ
ขึ้นขึ้นมา
เก่งมากเลยค่ะ มาได้ยังไงอะคะตาม
ผมผมเห็นผมเอาผมเอาวีคอร์สมา
อ่า
ผมเห็นป้ายตรงปากทางด้วยเนี่ยตอนแรกเห็นใน ในเฟซ
อ่าในเฟซดังมากค่ะ
ใช่ใช่เห็นในเฟซก็เลยตามมา
อันนี้เป็นเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของสมุยจะเป็นร้านอาหารมันไม่เป็นเป็น
อ่าอ่าใช่
private zone นะคะ
ครับครับ
ไหนต้องเก็บค่าบัตร
อืมอืมอืม
เพ <laughs> ราะบางทีคนขึ้นมาไม่เข้าใจ
ครับครับ
ขึ้นมาถ่ายรูปอย่างเดียวเราเราสร้างอ่ะ
อืมอืม
เนาะเขาไม่สั่งอะไรเงี้ยเราก็เราก็เหนื่อยม
อ๋
ใช่ใช่
าก
อ
ค่ะ
ความหมายก็คือเดี๋ยวต้องสั่งใช่ไหม
แต่นั้น
ต้องสั่ง
<laughs>
เชิญค่ะ
โอเค
ไม่รอดแล้วพี่
โอ้โอ้ทาง
อาหารอร่อย
ทาง
นี่พูดกันพูดในขนาดนี้
ไม่ไม่
ทางทางขึ้นก็โหดอยู่
ไม่รอดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนกัน ทางขึ้นก็โหดเหมือนกัน
ทางขึ้นก็โหดอยู่
อืมโหดโหดโหด
ค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญ
อ๋อ
คือ
ท่านเลยค่ะ
คือคือตอนนี้
แต่จำไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้ไม่สั่งน้ำก็ไม่ไหวแล้วเพราะคอแห้งหมดแล้ว ไม่ผมไอ ผมอยู่อีสุครับวันนั้นรถโฟวินผมขับประจำ นะครับร้านก็สวยมากเลยนะครับ โอ้โห พอพอได้เสียวเหมือนกันนะทำเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปขึ้นบันไดสวรรค์หน่อย เอาไม่ไม่
นี่ลมมันแรงมากเลย
ใช่ใช่ โอเค
เป็นวิววิว
ไอ้ต้องถ่ายยังไงวะ ถ่ายรูปแบบว่า ถ่ายรูปแบบ เดี๋ยวดิ
นะคะเป็นหินรูปหัวใจที่ใหญ่ที่สุดในสิบหกกิโล
เดี๋ยวนะครับ โอเค
เราแต่งตรงนี้ไงเราคืออ้าวทำไมมันมีหัวใจตรงนี้ด้วยเดี๋ยวพาไปดู
อ๋อ เดี๋ยวก็พาไปดูอ่ะ
เอาพาไปดูแล้วหนูต้องถ่ายตรงนั้นเลยนะคะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงเข้าไป
โอเค เรียบร้อย
ครับครับ
ที่นี่จะเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของสมุยนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าบันไดสวรรค์นะคะ แล้วก็จะมีหาดหัวใจเป็นเฉวงน้อยกับเฉวงใหญ่เจอกันนะคะ และที่เซอร์ไพรส์ตอนนี้เรามีหินหัวใจซึ่งเป็นธรรมชาตินะคะก้อนนี้จะต้องไปอยู่มุมนู้นเป็นหินหัวใจที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุราษฎร์เลย เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ค่ะ ลองได้นะคะ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวเลยนะคะ อาหารที่นี่อร่อยเลยนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ